เปิดแล้วเปิดอีกนะครับ กลับมาเปิดซ้ำอีก 2 รอบเลยนะครับ แค่ของเลียนแบบแล้วก็อยากจะมาไหมตอนนี้นั่งอยู่กับเจ้าของเพลงนะครับ หลังไมค์แล้วสวัสดีแล้วก็ต้อนรับน้องเต๋าแล้วก็น้องคชาทั้งสองท่านเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแล้วก็อยากจะให้ทักทายชาวสมายที่ฟังอยู่แล้วก็ติดตามอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนๆชาว Smile FM 90.75 ครับผมตอนนี้คุณกำลังฟังเสียงคชาอยู่ครับ
ครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนๆชาว Smile FM ด้วยครับผมเต๋าครับ
เพิ่งจะเห็นตัวจริงนะครับ มาครั้งแรกหรือเปล่าสมายทั้งสองท่านเลย
ผมเคยมาแล้วหนึ่งครั้งครับผม
เอ้าเหรอแล้วพี่ติงไปอยู่ไหนตอนนั้น
ของ
อ้าว
<laughs> ไม่เจอน้องคชา
เต๋าครั้งแรกครับ
น้องเต๋าครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับผม
แต่ว่านะครับสองคนนี้มาพร้อมกันเนี่ยทำให้บรรยากาศที่บริษัทของพี่ <laughs> ไม่ใช่บริษัทของพี่คือที่สตูเนี่ยโอ้โหน้องๆเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างกับ feedback ตอนนี้
กับ feedback ตอนนี้ใช่ไหมครับ
คนไหนตอบก่อนก็ได้น้อง
ผมก่อนละกัน
คชาครับ
ก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของคชานะครับ แค่ของเลียนแบบก็ปล่อยออกมาเมื่อเดือนที่แล้วปลายเดือน
ครับ อืมอืม
ผมตกใจมากเลยเพราะว่ากระแสตอบรับเพลงดีมาก
อืมพี่ก็ตกใจ
หลายๆคนแบบ
เออ
ชอบเพลงของผม คนที่ไม่ใช่แฟนคลับก็มีโอกาสได้มาคุยกับผมแล้วบอก
ครับ อืม
ชอบเพลงคชาเพลงนี้นะแบบถ่ายทอดออกมาได้ดี
ครับ อือฮึ
ก็เลยแบบรู้สึก ปลื้มรู้สึกตื้นตันใจที่แบบเราตั้งใจทำผลงานแล้วมีคนชอบผลงานของเรา
ตั้งแต่ซิงเกิลแรกด้วย ตั้งแต่เธอไม่เป็นไรใช่ไหมครับแต่ฉันเป็นแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งที่มันมีจังหวะนิดนึง
ครับผม อ๋อเพลงนั้นเป็นเพลงประกอบเกมออนไลน์ครับผม
มากับเกมออนไลน์ แล้วก็พอมาเป็นเพลงนี้เนี่ย
ครับ
look มันเปลี่ยนด้วย แล้วก็เหมือนกับกระแสตอบรับ feedback มันมาแรง
ครับผมก็
เหมือนโดนความรู้สึกมาก
น่าจะโดนความรู้สึกของท่านผู้ฟังหลายๆคนด้วยเพราะเพลงนี้คชาก็มีเขาเรียกว่ามีความเป็นคชาใส่ลงไปในเพลงเยอะเหมือนกันเพราะคชามีโอกาสได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เสนอไอเดียกับพี่โปรดิวเซอร์พี่แม็กซ์สรันวงน้อยไปเยอะเหมือนกันครับ
ครับ ความที่เป็นตัวของตัวเองหมายถึงเพลงนี้ก็คือดึงเอาประสบการณ์บางส่วนหรือเปล่า
มีบางส่วนครับ
ครับ แค่ของเลียนแบบเนี่ยนะ
แค่ของเลียนแบบครับมีเป็นบางส่วน
เล่าได้ไหมเล่าให้แฟนคลับฟังได้ไหมแฟนคลับบางคนก็อาจจะรู้แล้ว
ก็ น่าจะเป็น
สักมุมหนึ่ง
อารมณ์ เป็นความรักของวัยรุ่นมากกว่าครับช่วงวัยรุ่นก็ผมว่าวัยรุ่นหลายๆคนแหละต้องเคยเจอประสบการณ์แบบนี้สักหลายๆคนต้องเคยเจอแบบ
อืม นานมาแล้วใช่ไหมครับ
เรากลายเป็นของเลียนแบบไปตั้งแต่เมื่อไหร่หรืออะไรประมาณนี้ครับ
<laughs> นะครับ น้องเต๋าบ้าง
ครับผมก็ กระแสตอบรับดีครับผมดีนะฮะดีก็
ซิงเกิลใหม่เนาะ
ซิงเกิลใหม่ครับเพราะอยากจะมาไหมเนี้ยแฟนๆก็ชอบ
เพราะว่ามันมาคู่ๆกันเลยใกล้
ครับผมก็ปล่อยหลังคชาไม่กี่วัน
ใกล้กัน ครับ
ครับผมก็เพิ่งปล่อยวันที่1ตุลาคมนี้ครับแฟนๆก็ชอบแล้วก็ ติดชาร์ตหลายๆคลื่นแล้วนะครับผมก็
อืม
แบบว่าต้องขอขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับที่แบบว่าช่วยกันแบบว่าสนับสนุนเพลงเราให้คนอื่นได้ยินได้ฟังด้วย
ใช่ครับ
ก็คือเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับ การจะโปรโมทเพลงอะไรเงี้ยก็แฟนๆก็ชอบครับสำหรับเพลงนี้ก็คือแบบว่าชอบทำนองชอบดนตรีแล้วก็ชอบเสียงร้อง
อืม เนื้อหาล่ะครับ
แล้วก็เนื้อหาด้วยครับเนื้อหาก็เป็นแบบแนวสดใสน่ารักน่ารักก็คือแบบว่าใครที่กำลัง มีความรักอยู่หรือว่า กำลังแบบว่าลังเลอยู่ว่าเฮ้ยคนนี้เขาชอบเราหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยเราชอบเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเป็นอารมณ์แบบประมาณแบบบวกๆอะไรเงี้ยครับ
แต่ธีมเพลงก็ยังคงเกาะสไตล์เดิมไว้เนาะตั้งแต่เพราะเธอคนเดียวใช่ป่ะก็
ครับผม
ยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่
ยังครับยัง
แล้วมีจะออกใหม่ให้ได้แบบได้ซึ้งได้อะไรบ้างไหม
ก็ต้องรอติดตามครับผมรอติดตามมันครับ
เราติดตามใช่ไหมครับ ครับผมลุคของน้องๆทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะตอนอยู่ในบ้านอาจจะอีกลุคนึง
ครับ
ก่อนที่จะเข้ามาอยู่บ้านอีกลุคนึง
ครับ
ครับ
ใช่ไหมลองสังเกตตัวเองไหมลองประมวลภาพดูเนี่ย
เปลี่ยนไปจริงๆอีกลุคหนึ่งครับ
แล้วพอออกจากบ้านมาอีกลุคนึง รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยน
ก็ ถามว่าเปลี่ยนไหมเราเปลี่ยนแน่นอนครับเพราะว่าเราเปลี่ยนทางเขาเรียกว่า
อืม
เครื่องแต่งกายเครื่องแต่งตัวทรงผม
ครับ
อ่า
ต่างๆครับแต่ เรา confirm ว่าหัวใจเรายังเหมือนเดิม
<laughs> แหมเอาใจแฟนคลับน่าดูเลยนะครับ
ครับผม
พูดถึงในเรื่องของลุคตอนนี้นะครับการดูแลตัวเองนะครับอาจจะแบบสไตล์ Asian ด้วยเนาะ ใช่ไหมได้เทรนด์ตอนนี้นะครับดูแลตัวเองยังไงน้องๆหมายถึงน้องการดูแลตัวเองการเรียกว่า
ครับ
ทำให้ตัวเองดูดีอ่ะอยากให้แนะนำแฟนคลับหน่อย
ก็ อย่างเต๋าเนี่ยครับผมเต๋าก็ตอนอยู่ในบ้านนี่คือแบบว่าผอมมาก ก็คือแบบว่าต้องออกมาเนี่ยต้องไปเล่นฟิตเนส
แต่เต๋าต้องเต๋าสูงใช่ไหมครับสูงอยู่แล้วและทีนี้ก็อาจจะพอเล่นฟิตเนสก็อาจจะดูหนาขึ้นหน่อย
ครับ ให้ดูแบบเวลาท่าทางเวลาแบบ
อืม
บุคลิก
บุคลิกดีขึ้น
การเดินแล้วก็แบบเวลาถ่ายภาพโพสต์ภาพอะไรเงี้ยครับก็คือแบบให้ดูดีขึ้นก็คือเราต้องไปเข้าฟิตเนส
อืม ครับ อืม
ก็คือให้กล้ามเนื้อมีกล้ามเนื้อมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ต้องดูแล
ครับ อืม
ผิวหน้าของเรา
อ่า
<laughs> ซึ่งเป็นว่าอันดับแรกที่คนดูจะเห็นก็คือหน้าของเราก็ต้องดูแลให้ดีขึ้นครับผม
มันเป็นสิ่งแรกอะเนาะ
เป็นสิ่งแรกที่เราต้องใส่ใจมากขึ้นเพราะส่วนใหญ่ปกติผมเป็นคนแบบไม่ค่อยทาครีมอะครับก็คือแบบเป็นแบบ
ใช่ เออ
ลุยๆอะไรเงี้ยคือแบบง่ายๆก็คือแบบ
ครับ
อาบน้ำเสร็จนอนเลยอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้ต้องแบบลงครีมมาปุ๊บกันแดดปุ๊บ
อืม
ก่อนจะล้างก่อนจะนอนก่อนจะล้างหน้าก็ต้องเช็ดเครื่องสำอางให้ออกให้หมดอีกอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องดูแลตัวเองครับ
เจ็ด
น้องคชา
เยอะๆ
ก็
ไม่ดูแลเลย
อย่างที่เต๋าบอกไปก็อาจจะทำคล้ายๆกันครับต้องออกกำลังกายแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าร่างกายเราจะได้ฟิตสำหรับอาการขึ้นไปโชว์บนเวทีทำให้เราไม่เหนื่อยง่าย
ไม่ดูแลอะไรเลย เออ ครับ อืม เล่นฟุตบอล
ฟุตบอลด้วยฟิตเนสด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่เต๋าบอกไปคือเรื่องการดูแลผิวหน้าของตัวเองนอกจากครีมบำรุงแล้วผมว่าอาหาร
ครับ อืม
ก็มีผลเยอะเหมือนกันสำหรับผิวหน้าเพราะมีอาหารบางตัวที่แบบช่วยบำรุงให้ผิวเราดูชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาครับผมยังไงก็ขอฝากตรงนี้ไว้กับ
ครับ
ท่านผู้ฟังด้วย
ครับเห็นบอกว่าน้องเต๋า ตอนนี้ทั้งสองท่านเรียนจบแล้วใช่ไหมครับหรือว่ากำลังศึกษาอยู่กำลังเรียนอยู่
กำลังศึกษาอยู่
ศึกษา
ครับ
ครับผม
อยู่ครับ
น้องเต๋าเรียนทาง International มาเกี่ยวกับ Marketing ใช่ไหมครับ
ก็ตอนอยู่ที่ มขอนแก่นมขครับก็ลง
มข ครับ
Business Marketing ครับผมแต่พอตอนนี้ก็คือย้ายมาที่
อืม ที่กรุงเทพ
มรังสิตก็ย้ายคณะด้วยครับก็คือย้ายมาเรียนนิเทศอินเตอร์ก็คือ
อืม
Communication Art ครับ
และทั้ง Communication Art แล้วก็
อืม
Marketing เนี่ย
ครับ
มีส่วนในเรื่องของการทำงานไหมได้คิดได้ช่วยได้วางแผนเกี่ยวกับทีมกับทางมีเดียไหมครับเอามาใช้บ้างไหม
ผมว่าถ้า เรียน Marketing เนี่ยมันก็คือบริหารชีวิตตัวเองได้อยู่แล้วครับก็คือแบบมันเรียนรู้ทุกอย่างก็คือแบบเกี่ยวกับการบริหารชีวิตในแต่ละวันของตัวเอง
ใช่
ครับ
ส่วนมาเรียนนิเทศเนี่ย
อืม
ก็คือแบบเฮ้ยเราได้เรียนรู้ว่าการสื่อสารมันเป็นยังไงมากขึ้นว่าช่องทางในการสื่อสารวิธีการสื่อสารแล้วก็วิธีการ
อืม อืม อืม
present เวลาเราแบบ
อืม
มาต้องการแบบว่าสื่อสารให้กับคนดูคนฟังแล้วก็
สื่อสารยังไงกับคนดูคนฟัง อืม
สื่อสารอย่างไรให้เขาเข้าใจแล้วก็แบบว่ามีหลักการอะไรหลายๆอย่างครับผมคิดว่ามันมีส่วนกับเราหมดครับในอาชีพนี้ด้วยครับ
ครับ อืม ส่วนคนนี้รูปหล่อเรียนภาพยนตร์ใช่ไหม
ครับ ตอนนี้ย้ายแล้วครับผม
ตอนนี้ย้ายแล้ว
ไปเป็นสื่อสารการตลาดนิเทศเหมือนกันครับของเขาจะเป็นอินเตอร์แต่ของผมจะเป็นภาคไทย
อืม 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 <laughs> แล้วในส่วนของตอนที่เรียนภาพยนตร์เนี่ยเราเคยคิดแบบอยากจะแบบเออร้องเพลงไปด้วยแหละแล้วรับงานทางภาพยนตร์ด้วยไหมมีติดต่อมาด้วยไหมครับ
ยังครับผมตอนนั้นเรียกว่าได้เป็น ยังเป็นมือใหม่มากๆสำหรับนักเรียน
อืม
เรียนเกี่ยวกับด้านภาพยนตร์ก็คือแบบ
อืม
เป็นช่วงที่กำลังเรียนรู้เลยว่าพื้นฐานของภาพยนตร์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เฟรชชี่เฟรชชี่
อืม
ใช่
อืมแต่ตอนนี้ก็กำลังสนุกกับงานตรงนี้มากกว่าใช่ไหมครับหลังจากที่ออกมาจากบ้านแล้วเนี่ยนะครับ
ปีหนึ่ง
เพลงของเรานะครับเป็นที่รู้จักแล้วชีวิตเราเปลี่ยนไหมเออทั้งสองท่านเลยแต่ที่แน่นอนพี่ว่าเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนแต่เยอะหรือเปล่าอันนั้นไม่รู้
เปลี่ยนครับ ออกมาชีวิตเปลี่ยนแน่นอนคือ
น้องกระชาเป็นไง
จากปกติใช่ไหมพี่ตอนก่อนเราเข้าบ้านเรามีหน้าที่
เออ ครับ ดูแบบเป็นกันเองมากเลย <laughs> ดูแบบเหมือนไม่สัมภาษณ์อะเออว่าไงน้อง
เรามีหน้าที่
เออ
ไปเรียนหนังสือครับผม
ครับ
เราชอบร้องเพลงเราก็ไปมีเรียนร้องเพลงบ้างมีซ้อมร้องเพลงบ้างเล่นกีฬาเตะฟุตบอลเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปใช่แต่พอเราออกจากบ้านมาปั๊บแน่นอนว่าเรามีภาระหน้าที่ที่เรารักที่จะทำมันเราชอบที่จะทำมันต้องรับผิดชอบมากขึ้น
อืม เด็กทั่วไป พอ ออกจากบ้าน อ่า
เราต้องแบ่งเวลามากขึ้นเพราะว่าแน่นอนว่าเวลาส่วนตัวเราจะหายไปเพื่อแบ่งไปกับงานที่เราอยากจะทำ
ครับ อืม
ครับ
ครับผมของ Tao ก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนเลยก็คือ
เปลี่ยน
อย่างแรกผมเด็กบ้านนอกผมต้องมาอยู่ในกรุงเทพ
อืม
ต้องเปลี่ยนการใช้ชีวิตแล้ว
อืม
จากไปไหนมาไหนแบบสบายๆยังต้องรีบตื่นแต่เช้าเพื่อที่ออกมาทันก่อนที่รถจะติดอะไรเงี้ยกรุงเทพรถติดมากอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันของตัวเองแล้ว
ครับ อืม ชีวิตมันเปลี่ยนไปละ
เปลี่ยนแล้วครับเรื่องเรียนก็ย้ายมาเจอเพื่อนใหม่ด้วย
ครับ อืมมีเพื่อนใหม่ๆสังคมใหม่ๆครับ
มีเพื่อนใหม่ๆด้วยแล้วก็อาจารย์ใหม่มาสถานที่ใหม่ก็แปลกตาอะไรเงี้ยครับก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันแล้วก็การเรียน
ครับ ครับ
แล้วก็ต้อง
ต้องแบ่งเวลาด้วยใช่ไหม
มีครับผมมีเรียนหนังสือเราก็ต้องไปเรียนร้องเพลง
ครับ
ไปเรียนเต้นเพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆก็คือแบบว่ายังไม่อยากหยุดอยู่แค่แบบเฮ้ยทำงานในงานอย่างเดียวเราต้องแบบไปหาความรู้มาเพิ่มเติมด้วยแล้วก็ฝึก
อืม
ทักษะของเราให้แบบว่า ให้พัฒนาตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็งานเนี่ย ก็ปกติก็เรียนหนังสืออย่างเดียว
ครับ
งานก็มีงานพอเริ่มมีงานปุ๊บเราก็ต้องแบ่งเวลาอย่างที่คชาบอก
อืม
ก็คือต้องแบบแบ่งเวลาให้ ไม่ต้องเสียทั้งการเรียนแล้วก็งานด้วยครับ
ครับพูดง่ายๆว่าก็เหมือนกับน้องๆเป็นคนของประชาชน
ครับ
เราอยู่ในที่ที่แบบหลายคนรู้จักแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการทำตัวเนี่ยมันก็ต้องเหมือนกับเป็นแบบอย่างให้น้องๆใช่ไหม
ฮะ
ครับผม
ครับ
ทีนี้พี่จะถามหน่อยวิธีสื่อสารกับแฟนคลับหรือว่า สื่อสารกับทางกลุ่มที่มาชอบเรานะฮะ
ครับ
ว่าจะเราเหมือนกับว่าอยากจะให้เขาไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์หรือว่าเรามีวิธีสื่อสารยังไงหรือว่าอยากจะให้น้องๆเนี่ยแบบเหมือนกับช่วยในเรื่องทั้งเรื่องของสังคมด้วยแล้วก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์นอกเหนือจาก
ครับ อืม
มีกิจกรรมที่ไปทำอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
อืม
ก็
สื่อสารยังไงกับแฟนคลับ
บางครั้ง ครับผมอย่างเช่นล่าสุดมาเราก็มีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมดีๆของทริป 3T Heart เกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าอย่างนี้
ครับ พูดได้พูดได้
ใช่ครับเกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าแล้วก็
ไปที่ไหนครับ
ไปที่ฉะเชิงเทราครับผม
ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้
กลับมาเมื่อวานเนี่ย
เพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้
<laughs> สดๆร้อนๆเลยฮะ
เราได้ความรู้เราได้อะไรใหม่ๆมาส่วนใหญ่ผมก็จะไปบอกต่อน้องๆหรือพี่ๆหลายๆคนที่ติดตาม
แปดริ้ว ครับ อืม
Twitter ผมอยู่ผมว่าวิธีเนี้ยช่องทางเนี้ยเป็นช่องทางที่แบบผม
อืม อืม พี่ติดตามได้ไหม
follow เลยครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
<laughs> ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่
เป็นช่องทางที่แบบทำให้เราสามารถแบบ สื่อสารสิ่ง
ติดตามพี่เอ็กซ์คนเดียวมา <laughs> ต่อ
ที่เราอยากจะบอกให้กับ คนที่ต้องการจะรู้ครับผมอะไรที่เป็นประโยชน์หรืออะไรที่เรานึกออกนะตอนนั้นที่คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ติดตามเราอยู่ผมก็จะพิมพ์ข้อความเหล่านั้นไปให้เขาได้รับรู้
ครับ พูดง่ายๆว่าถ้าน้องอาชาหรือว่าน้องต้นเนี่ยไปร่วมกิจกรรมอย่าง
เตาครับเตา
น้องเต๋าขอโทษครับขอโทษ <laughs> ชินกับต้นจักรวาล ก็คือว่าน้องเต๋าน้องคชาเนี่ยไปร่วมกิจกรรมที่มันเป็นประโยชน์เนี่ยแค่เนี้ย น้องแฟนคลับเห็นก็เหมือนเป็นแบบอย่างแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมว่า
ครับ
น้องเต๋าบ้าง
เราก็เหมือนเป็นตัวแทนของเยาวชนเลยแหละ
อืม
อืม
ครับ
ก็คือเราก็อายุประมาณ20 21 22อะไรประมาณเนี้ยก็คือเป็นเยาวชนก็คือแบบว่าเราเป็นตัวอย่างของเยาวชนก็คือแบบถ้าใครมาเห็นเนี่ย
อืม อืม ครับ
เขาก็จะทำตามเรา
อืม
คือแบบถ้าเราทำในสิ่งที่ดีเนี่ยเขาก็เชื่อว่าสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่ดีสิ่งที่ควรทำ
ครับ
เขาก็จะผมเชื่อว่าเขาต้องทำตามเหมือนกันครับอย่างเช่น เราตอนเด็กๆเนี่ยเราเห็นผู้ใหญ่ทำไง
ครับ
เราก็ต้องเลียนแบบผู้ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมฮะเราก็เชื่อว่าถ้าเราทำดีตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยเด็กๆมาเห็นเราเนี่ย
อืม ก็เป็นแบบอย่าง
ก็เป็นแบบอย่างที่ดีได้ครับผม
ใช่
ครับ
และที่สำคัญผมว่าผมจะเตือนเสมอว่าน้องๆแฟนคลับที่มาตามอะไรเงี้ยที่กรุงเทพอะไรเงี้ยครับก็ถ้าใครใส่ชุดนักเรียนมาเนี่ยผมจะถามก่อนเลยว่าโดดเรียนหรือเปล่า
โดดเรียนหรือเปล่า
ถ้าไม่โดดเรียนเนี่ยโอเค
<laughs> เออ
ก็คือแบบว่าโอเคห้ามโกหกอะไรเงี้ยครับก็อยากให้น้องๆไปเรียนก่อนถ้าว่างๆค่อย
ใช่
ครับ
มาเจอกันก็ได้เพราะว่า
ถูก
เราไม่ไปไหนแน่นอน
เยี่ยม
ครับผม
อืม ไหนๆก็มาชลบุรีทั้งทีนะครับเดี๋ยวให้ฝากถึงแฟนคลับชลบุรีหน่อยเผื่อแบบเดี๋ยวชลบุรีน้อยใจเนาะบางทีกรุงเทพอะไร
ครับ
อ่า
ตามมาเยอะแยะก็เดี๋ยวพูดถึงชลบุรีบางแสนเลยเน้นๆเลยอยากจะพูดอะไรที่แบบว่า exclusive เฉพาะบางแสนชลบุรีอะไรอย่างนี้
ตอนนี้เอาเฉพาะ
หรือเราจะมาเที่ยวมาทัวร์อะไรอ่ะ
ครับผมก็
โอเคครับ
ให้คิดไว้
ทีมฟุตบอลชลบุรีนะครับ <laughs> ชลบุรี FC นะฮะสุดยอดมากนะครับ
<laughs> ชลบุรี FC เออตกลงเชียร์ทีมอะไรกันครับไทยพรีเมียร์ลีก
ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับพรีเมียร์ลีกไทยพรีเมียร์ลีกไม่เชียร์ครับเชียร์ไม่มีทีมเชียร์แบบเจาะจง
ครับ อืม อืม เนี่ยตอบดีนะเนี่ย
เชียร์ทีมบ้านเกิด
อ๋อ
กาฬสินธุ์ FC <laughs> แต่ยังไม่ได้ขึ้นมาในพรีเมียร์ลีก
เฮ้ย ออกจากชลบุรีไม่ได้นะเนี่ยมาชลบุรีต้องบอกเชียร์ชลบุรี
ตายละตายละ
FC
ชลบุรี FC ครับ
ไม่ว่ากันนะครับ
ฉลามผมเชียร์ฉลามแน่นอนนั้น
เป็นความชอบส่วนตัวครับ
แต่ว่าไม่ได้เชียร์แบบว่าทุกทีมแต่ว่าผมเล่นกีฬาชอบเล่น
อืม ดู
ใช
กีฬาอยู่แล้ว
เพื่อเป็น
่
กีฬาเนาะน้องคชาเล่น
ครับผม
ก็
ชอบเล่นฟุตบอลด้วยชอบ
ชอบเล่นฟุตบอลพวกเราสองคนชอบเล่นฟุตบอลครับผมก็
ชอบทีมอะไร
มีโอกาสดูฟุตบอลถ้าไทยพรีเมียร์ลีกก็คงจะคล้ายๆกันคือแบบเราไม่ได้ เจาะจงเป็นพิเศษแต่ถ้าลีกที่ลงมาอีกหน่อยเป็น
อืม
ดิวิชั่นหนึ่งใช่ไหมที่เขาเรียกกันผมก็มี
อ่า
ทีมบ้านเกิดโคราชสวัสดิ์แคท
อื
ครับผม
มก็จะมีทีมในใจอยู่เนาะ
เราพูดถึงแฟนๆดีกว่า
นะครับ เออ
ไปฟุตบอลได้ยังไงเนี่ยเป็นแฟนชลบุรีเป็นแฟนบางแสน
เรานอกเรื่องแล้วเนี่ยเออ เฮ้ย เออ
ก็อย่างที่บอกไปพวกเราสองคนไม่ได้มีโอกาสมาเจอกันบ่อยๆครั้งนี้เรามีโอกาสมาแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทั้งที่ชลบุรีทั้งบางแสนเลยที่แบบคอยสนับสนุนคอยติดตามผลงานของพวกเราแม้ว่าพวกเราจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันเป็นบางครั้งแต่พวกคุณก็ยังติดตามยังคอยให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดก็ขอบคุณมากๆครับผม
ติดตามผลงานของเรา ครับ ก็ฝากผลงานของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับอยากจะมาไหมแล้วก็
แค่ของเลียนแบบครับ
ครับผมก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับชาวชลบุรีชาวบางแสนนะมาเป็นลูกทุ่งเลยนะลิเกเลยนะครับผม
เบ ย
เออ
ก็ฝากไว้นะครับผมก็ ขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตามพวกเราทั้งสองคนแล้วก็ฝากบอกต่อๆกันไปด้วยหรือว่าติดตามเราก็ทาง Twitter นะครับผมก็
ใช่ครับ
อะไรครับของคชาอะไรครับ
คชา KACHA_AF8 ครับ
ครับผมก็เต๋าเพียงพอนะครับ TaoPhiangPhor ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องๆมากๆนะครับพอหอมปากหอมคอแล้วก็ได้รู้จักน้องๆมากขึ้นในหลายๆแง่มุมด้วยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องเพลงเนาะเรื่องของการจริงๆแล้วน้องๆก็มีหลายมุมที่เราอาจจะยังไม่รู้แล้วก็ทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยนะครับน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆเยาวชนที่ได้ติดตามอยู่ด้วยรวมไปถึงแฟนคลับนะครับที่ชื่นชอบมากๆเลยนะฮะจริงๆแล้วก็ไม่เคยได้รู้จักเลยได้เห็นในทีวีนะครับแล้วก็เพิ่งจะเจอตัวจริงเพราะว่าน้องอาชามาแล้วแต่พี่ติงไม่อยู่
ครับ
ใช่วันนั้น
นะครับพอเจอตัวจริงเนี่ยเหมือนนักร้องเกาหลีนะครับผู้ฟัง
ว่า
<laughs> คือไปคนละโซนกับพี่ติงเลยนะฮะพี่เอ็กซ์ยืนยิ้มวันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆจะอยากให้ร้องสดเนาะร้องกันได้ไหม
ได้พี่ได้แล้วครับ
กลัวแบบว่าเกรงใจเพราะว่า
จัดให้
สบายมาก
บางทีเจ็บคออะไรอย่างนี้
เสมอ ไม่มีปัญหาครับได้เลย
ขอแบบน้อง
เอาใครก่อนดี
เต๋าก็ได้อ่ะน้องเต๋าเพลง
โอเคเต๋าก่อน
ครับผมเพลงอยากจะมาไหมเลยนะซิงเกิลล่าสุดนะ
อะไร อยากจะมาไหมเลยนะครับ
เอาเลย
ครับผม
เอาเลย
ฟังนะครับชาวชลบุรีนะครับบางแสนนะร้องให้ชาวชลบุรีและบางแสนเลยนะฮะ
โอ้โหเจาะจงเลยนะครับตบมือหน่อย
ครับผม โอเค ตาฉันตาเวลาเธอมองฉันนั้น ใจสั่นๆตึกตักเหมือนฉันไม่เธอ มือโดนมือเบาๆกี่ครั้งที่เจอโอ้เธอ ใจสั่นอีกแล้วสิ อยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม แค่เธอเปิดใจแล้วลองรักกันดูสักที เพราะหัวใจ เป็นของเธอ
หมดแล้วครับ
แค่คนเดียว ผมครับ
เสียงไม่ตกเลยนะครับโอ้โหคุณภาพตัวจริง
ผม beatbox เสียงหมดไปแล้วตะกี้
beatbox เสียงหมดนะครับคชาเป็น beatbox ไม่ต้องร้องแล้วมั้งเพลงตัวเอง
ไม่ได้ต้องร้องให้ฟังสิ
<laughs> เดี๋ยวให้น้องคชาร้องทิ้งท้ายเลยเนาะแล้วเดี๋ยวไปเปิดเพลงของน้องเต๋าเพราะว่าน้องเพลงของน้องคชาเนี่ยพี่เปิดไปแล้ว3รอบ
โอเคครับ ได้ครับ โอ้3 รอบขอบคุณครับ
รอช่วงที่น้องเดินมาจากสตูใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นลาไปด้วยน้องคชาเลยนะครับ
ครับผมโอเค ครับผม
อ่ะ
3 4
เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอมีเงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง
ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวยังไงส่งท้ายกันด้วัยงานของน้องเต๋า
ขอบคุณคร บ
AF8 แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ